Papyrus หลับแล้วสิเนาะ <laughs> นึกอะไรดีๆออกละ
โห โห
อืม อืม อ้อโดนหลับลึกซะงั้นอดแกล้งเลย นอนดีกว่า หืม
แฮะ ขอส่วนบุญหน่อยครับ
มึงเป็นเปรตเหรอไอ้ เฮ้ยเจ้าหนู
ฮะ
ทำไมถึงหลับตาตลอดเวลาเลยล่ะ
จริงๆจะเปิดก็ได้นะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ไงล่ะ
โอ้ อือหือ ว่าไงครับ คนตรงนั้นน่ะสนใจมาเป็นเจ้าสาวผมไหม
หืมกูดูอะไรอยู่วะ